报喜不报忧 แจ้งแต่เรื่องดีๆ 报喜不报忧 แจ้งแต่เรื่องดีๆ 期中考试卷发下来了，杰克成绩又不好。จดหมายแจ้งผลการสอบได้ส่งออกมาแล้ว แจ็คสอบได้ไม่ดีเลย 期中考试卷发下来了，杰克成绩又不好。จดหมายแจ้งผลการสอบได้ส่งออกมาแล้ว แจ็คสอบได้ไม่ดีเลย 他不想见到妈妈，一听到他的成绩就愁眉苦脸的表情。เขาไม่ต้องการเห็นแม่ของเขาเมื่อได้ฟังผลการสอบของเขาแล้วทำหน้านิ่วคิ้วขมวดด้วยความทุกข์ใจ 他不想见到妈妈，一听到他的成绩就愁眉苦脸的表情。เขาไม่ต้องการเห็นแม่ของเขาเมื่อได้ฟังผลการสอบของเขาแล้วทำหน้านิ่วคิ้วขมวดด้วยความทุกข์ใจ 所以他决定讲自己汇报时的语言，稍微说得婉转些。ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะรายงานผลตามแบบของตัวของเขาเอง โดยเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย 所以他决定将自己汇报时的语言稍微说得婉转些 ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะรายงานผลตามแบบของตัวของเขาเอง โดยเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย 他一跑回家，便举着试卷对妈妈说：“我得一百分啦！”ทันทีที่เขาถึงบ้านเขาชูใบคะแนนแล้วพูดกับแม่ว่า ลูกสอบได้ร้อยคะแนนเต็มเลย 他一跑回家，便举着试卷对妈妈说：“我得一百分啦！”ทันทีที่เขาถึงบ้านเขาชูใบคะแนนแล้วพูดกับแม่ว่า ลูกสอบได้ร้อยคะแนนเต็มเลย 妈妈高兴地说：“真的？哪一门？”แม่พูดอย่างมีความสุขว่า จริงเหรอ วิชาอะไรล่ะ 妈妈高兴地说：“真的？哪一门？”แม่พูดอย่างมีความสุขว่า จริงเหรอ วิชาอะไรล่ะ 杰克回答：数学二十三分，作文四十分，历史三十分，听写七分。แจ็คตอบคุณแม่ว่า เลขคณิต ยี่สิบสาม คะแนน เรียงความ สี่สิบ คะแนน ประวัติศาสตร์ สามสิบ คะแนน เขียนไทย เจ็ด คะแนน รวมกันเป็นร้อยพอดีครับ 杰克回答：数学二十三分，作文四十分，历史三十分，听写七分。แจ็คตอบคุณแม่ว่า เลขคณิต ยี่สิบสาม คะแนน เรียงความ สี่สิบ คะแนน ประวัติศาสตร์ สามสิบ คะแนน เขียนไทย เจ็ด คะแนน รวมกันเป็นร้อยพอดีครับ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ